วันนี้ครับผมจะมาแนะนำ cable tie นะครับสำหรับพ่อบ้านเลยนะครับ ที่ชอบทำนั่นทำนี่อยู่บ้านนะครับ ไม่อยู่เฉยๆนะครับ อย่างเช่น เอาไว้สำหรับรัดของนะฮะเหมาะมากๆเลยนะครับห่อใหญ่ๆแบบนี้นะ cable tie นะครับหนึ่งห่อต่อหนึ่งร้อยเส้นนะครับผม นี่เลยนะฮะ เป็น cable tie ที่เหนียวนะครับ สายรัดแข็งแรงมากๆเลยนะฮะ มีขนาดให้เลือกนะฮะตั้งแต่ สาม นิ้วนะฮะไปจนถึง สิบหก นิ้วเลยทีเดียวนะครับ ขนาดที่ผมถืออยู่นะฮะจะเป็น แปด นิ้วกับ สิบสอง นิ้วนะครับ สิบสอง นิ้วก็ประมาณ สอง คืบนะยาวมากๆ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะฮะ เนี่ยเป็นสาย cable tie นะครับที่บอกเลยว่าเหนียวมากๆทุกคน เอาไว้รัดของนะครับ อย่างเช่นทำข้อไก่นะฮะรัดตะข่ายนะครับสำหรับงานฝีมือนะฮะสามารถใช้ cable tie ตัวนี้นะที่ผมแนะนำได้เลยนะครับ แน่นกระชับแน่นอนนะครับ ที่สำคัญคือคุ้มมากนะพาราไม่เกินใบแดงนะครับ ทุกคนได้ตั้งหนึ่งร้อยเส้นนะครับ ดูขนาดได้เลยนะครับ เริ่มเพียงแค่เก้าบาทนะครับ ขนาดเล็กสุดนะ นี่เลยนะฮะ ถ้าสนใจนะฮะกดดูก่อนนะฮะที่ตะกร้ามุมล่างซ้ายมือนะฮะหรือว่าลูกศรสีแดงที่ผมแปะไว้ได้เลยนะครับ cable tie ยกถุงแบบนี้นะครับหนึ่งร้อยเส้นนะครับ สามารถกดได้เลยนะทุกคนนะ ขอบคุณครับ